สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมมิซูพระราม2อีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพามาดูกับเจ้าตัว4ประตูเตี้ย Ralliart นะครับที่โอแต่งกับมือเตรียมส่งมอบนะครับ คันนี้จะไปส่งมอบที่ปทุมธานีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีบรรยากาศส่งมอบตอนท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ วันนี้พามาดูก่อนนะครับว่าโอแต่งเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยของตัว Ralliart นะครับ ชุดสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นตัวชุดสเกิร์ตแท้นะครับของตัว Ralliart ที่ import มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับที่โอแต่งเพิ่มเติมก็จะมีในเรื่องตัวฝากระโปรงโลโก้นะครับที่ใส่โลโก้สีดำนะครับ พร้อมรับกันในเรื่องตัว กระจังหน้าเนี่ยที่มันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ใส่ในเรื่องตัวคิ้วตัว C ตัวนี้ของเดิมมันเป็นสีโครเมียมนะครับโอใส่ตัวชุดข้อที่เป็นสีดำเงาเพิ่มเข้าไปให้นะครับฉันดูในมุมกว้างเนี่ยมันจะดูสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาในส่วนต่อมานะครับก็คือในเรื่องตัวล้อแม็กด้านข้างนะครับ ผมก็เปลี่ยนในเรื่องตัวเป็นลายใบพัดให้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นลายใบพัดก้านแดงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นขอบ 18 นะครับ ชอบลายแบบไหนเลือกกันได้นะครับ ส่งมาดูมีลายแม็กให้เลือกนะครับ แล้วก็มาในส่วนต่อมานะครับ ในเรื่องตัวคิ้วกันสาดตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ฟิล์มที่เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้ฟิล์มสามารถเลือกความเข้มได้นะครับ 40 60 80 ชอบแบบไหนก็บอกกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวที่เป็นเบ้ามือจับตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่เป็นในตัวเบ้ามือจับตัวที่เป็น กันรอยนะครับ ตัวสีดำเงานะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวหยอดโลโก้สีแดงที่เป็นเขียนคำว่าไททันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง มาในส่วนด้านในนะครับ ที่มีเพิ่มเติมก็คือในเรื่องจากตัวเดิมนะครับ ที่เป็นในเรื่องตัวนี้มันจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเปลี่ยนเป็นในเรื่องตัวเบาะหนังดำด้ายแดงให้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถเลือกสีแล้วก็เลือกตะเข็บได้ด้วยนะครับ ว่าชอบสีแบบไหน เช่น สมมุติชอบส้มดำด้ายทองก็ได้นะครับดำด้ายแดงก็ได้ เรียกว่าชอบสีแบบไหนก็ลองมาคุยกันนะครับ เพิ่มเติมในส่วนต่อมานั่นก็คือในเรื่องตัว จอหน้านะครับ จอของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบวิทยุมือหมุนนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้นะครับ เดี๋ยวจะมี insert เข้ามาให้นะครับ มันสามารถดู YouTube ได้ดูแผนที่ได้นะครับ รวมถึงเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นที่ตัวจอบนนี้ให้ด้วยนะครับทำให้เวลาเราถอยเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผม มาในส่วนต่อมานะครับที่เป็นตัวด้านท้ายนะครับ นั่นก็คือในเรื่องตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ใครว่าตัวกระบะไม่มีสปอยเลอร์นะครับอันนี้โอมีให้นะครับ มีแถมให้นะครับ เป็นของทาง S Sporty นะครับ รวมถึงคันนี้มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ตัวด้านท้ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตัวเดิมนะครับสเกิร์ตตัวนี้จะไม่ใช่ทรงแบบนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นของตัวทาง Ralliart นะครับ โอได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นในตัวของตัวแบรนด์ S Sporty เข้ามาให้นะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามีโลโก้ S Sporty ให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ เป็นคันแรกและคันเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นในเรื่องตัวชุดแต่งแบบลูกผสมนะครับ ด้านหน้าเป็น Ralliart ด้านหลังเป็นของ S Sporty เพื่ออะไรครับ เราจะยังมีในเรื่องตัวบังโคลนแดงเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เพราะตัว Ralliart เนี่ยมันจะได้ในเรื่องความโดดเด่นในเรื่องตัวที่เป็นบังโคลนสีแดงนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวชุดแต่งแท้ที่เป็นของ Ralliart นะครับแต่ด้วยความที่ว่าถ้าของเดิม Ralliart อะครับตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ครับมันจะโหว่นะครับมันไม่สวยมันไม่เต็มโอก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับใส่ในเรื่องตัวที่เป็นของ S Sporty เพิ่มเติมเข้าไปให้ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูเต็มมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับดูจากมุมหลายๆมุมที่ทุกคนอยากให้ทุกคนได้สังเกตเห็นไหมครับ รถมันจะดูมิติมากขึ้นนะครับสวยลงตัวทุกมุมมองนี่ครับอย่างที่เห็นเลยและเด่นมากขึ้นกับในเรื่องตัวบังโคลนแดงด้านหลังที่เป็นคำว่า Ralliart ครับผม เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับที่โอพาไปดูนะครับกับเจ้าตัว4ประตูเตี้ย Ralliart ที่แต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับในเรื่องตัวชุดแต่งของตัว Ralliart นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมในเรื่องตัวล้อแม็กเข้ามานะครับด้านท้ายก็เป็นในเรื่องชุดแต่งตัว S Sporty นะครับด้านในก็เป็นในเรื่องเบาะหนังแล้วก็มีจอ Android ให้นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ ของแต่งตามในคลิปนี้เลยนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรหาโอพระราม2ได้ที่เบอร์ 095-542-3563 นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้ที่ขึ้นไว้ให้นะครับรวมถึงท่านใดนะครับที่ตัดสินใจจองและพร้อมออกรถภายในเดือนนะครับผมมีบัตรน้ำมันให้ด้วยวันรับรถอีก 1,000 บาทนะครับวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีคลิปหน้าต่อดีๆต่อไปให้มาได้ดูกันนะครับวันนี้ก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนครับวันนี้พบกับมิซูพระราม2นะครับตอนนี้โออยู่ที่ปทุมธานีลาดหลุมแก้วนะครับนำรถ Ralliart นะครับตัว4ประตูตัวเตี้ยมาส่งให้พี่สุวิทย์นะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่สุวิทย์นิดนึงครับว่ารถที่แต่งออกมาสวยถูกใจมากน้อยแค่ไหนครับพี่
สวยครับถูกใจ ได้ครบตามที่สั่งครับผม
ที่แจ้งเนาะที่คุยกันตกลงกันนะครับวันนี้ขับรถมาส่งให้การบริการเป็นไงบ้างครับพี่
ครับผม ครับ บริการดีมากครับ
โอเคหวังว่าถ้ามีคันหน้าต่อไปไงก็ฝากแนะนำด้วยนะครับหวังว่าจะได้ดูแลกันยาวๆนะครับวันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบการแต่งรถสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อหาโอพระราม2ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs>